พี่จะเปิดซีรีให้นะครับพิมพ์ว่าบวกนะ หนึ่ง
โอไม่รักในลวงโอไม่รักในลวง
รักครับผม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 รักครับ
อีพรอีกบ
ผมรักครับพี่ผมรักครับ
บวก
ปะสามเก้า
บวก
สามเก้าแล้ว
บวก บวก
บวก
ลบเอนะกบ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 
เพื่ออะไรวะน้อง อี แซด เนี่ย
กบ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 
บวก
เฮ้ยน้องหยุดหยุดดิหยุดลบวินดิ
บวก บวก มีคงไม่
แล้วแต่เออว่า แล้วแต่คนดูทุกคนนะว่าถ้าจะทำกันอย่างเงี้ย ไม่ได้ลงแล้วแหละไลฟ์เออไลฟ์ไปตลอดชีวิตดี
คนไทยหรือคนอินเดีย
คนไทย
ลบห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
น้ำมันไส้ลบไป
เอาหน้าหมันไส้ลบไปคืออะไรผมยังไม่ได้ปากดีเลย เอา เอาดูพี่เขาดีเอา เบื่อว่ะ ใกล้ลงยังครับคืออะไรครับยังครับ
ไม่ไปเล่นสงกรานต์รอครับแต่สภาพแบบมุงไม่ต้องไปรอกไอโอไปก็ต้องงงเปล่าเปล่าลบ
โอ้โห ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์ครับพี่เพราะผมไม่ไม่เพราะผมพักครับพี่ผมไม่ค่อยสบายครับผมพักครับพี่ชาย
กบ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 
เฮ้ยหยุดดิ
พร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 บวกนะ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับที่บวกให้เว้ย
โอโอควันอะไรอยู่ข้างหลัง
ควันอะไรครับ
ท่านแน่ควันรูไทยไฟรูทันลบ
โอ้ สี่สิบสองวินเท่าเดิมโอ้ยังเบื่อว่ะ จมูกอย่างยาวพ่อมันนะจมูกอย่างยาวจะปากดีดิเงียบปากดิ เฮ้ยมันมีคนบวกไหมวะเฮ้ยทำไมมีแต่คนเขาลบวะ ผมจะไม่เล่นบวกลบวินแล้วต่อไปเนี้ยคนดูฟังผมนะครับผมจะเลิกเล่นบวกลบวินตลอดชีวิต ท้อว่ะ มีแต่ไม่ใช่วันนี้โอ้ เศร้าเลย บวกเหอะ บวก
วันนี้ไปขายโรตีไหมครับพี่กบลบ
น้องน้องน้องเห็นพี่เป็นคนอินเดียเหรอครับ
ผมดูเอห้าร้อยเลยไอควายกบพร
อุ้ยครับอุ้ยห้าร้อยครับ แม่งโดนมาห้าบาทแม่งพิมพ์ห้าร้อยมึงเงกแม่งมึงเงกแม่ง
ลบไปอีกหนึ่ง
วิพอแล้วครับพี่เลิกลบวินได้แล้วพี่เป็นอะไรกันวะ ลบเพื่ออะไรกันวะ เอ็งไม่รักพี่กันเลยใช่ไหมเนี่ยที่พี่มาไลฟ์ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวจะโดเนทให้หนึ่งพันอุ้ยจริงป่ะเฮ้ยจริงป่ะเนี่ย เฮ้ยคนนี้จริงไหมแกยืนยันให้พี่หน่อย แกยืนยันให้พี่หน่อยครับคนนี้จริงไหมครับ เอ็งว่าคนนี้พูดจริงไหม
บวกครับ
บวกครับอุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเจ็ดหกห้าสี่ สี่สิบสี่แล้วเว้ยสี่สิบสี่แล้วเว้ยจริงไหมคนนี้จริงไหมครับไม่เชื่อครับโมอ่าแสดงว่ามันพูดไม่จริงนะอ่าเดี๋ยวพี่เอาออก ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์สุลต่านเมืองไทยป้านมันนะร้อยเปอร์เซ็นต์มันโม
ลบไปกบกบกบบกบกกบบกบกบกบบกกบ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 บกกบบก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 ระบบกบบกบกบบกบกลกบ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 
โอ้ย เบื่อว่ะ มีแต่คนไม่รักเบื่อว่ะ
กบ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 
น้องน้องหยุดดิหยุดดิหยุดดิพี่ปวดหู
พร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 บวกนะ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณสามสิบด้วยนะครับบวกอุ้ยหกวินด้วยโอเหลือสามสิบเก้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กระโดดให้ทีนึงไม่เป็นไรครับ
บวกครับบอกก็ละลบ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 
โอ้ ลบอีกแล้ว อุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กระโดดเริ่มใหม่ให้ทีนึงนะครับ มา ไม่เป็นไรครับคนดูพี่เข้าใจอยู่ไม่เป็นไร ปะ เล่นต่อครับโอเล่นต่อครับ ผมจะจำคนดูไว้ทุกคนนะครับคนที่ลบวินผมผมจะจำไว้ผมจะจดจดไว้ในเดทโน้ต
ลบครับบังโอเลิฟ
โอ้ย
ขอเอสรรพากรลงตรวจสอบด้วยนะครับพอดีเขาฟอกเงินเขาเจโอนเงินในการฟอกที่แปลก
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ เบื่อว่ะแม่งเฮ้ยทุกคนพิมพ์บวกดิเดี๋ยวเปิดซีรีให้เฮ้ยสี่ร้อยกว่าคนพิมพ์คำว่าบวกด่วนดิ คนดูพิมพ์คำว่าบวกหน่อย พี่เล่นมาจะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเว้ยเออพิมพ์คำว่าบวกเห็นใจพี่หน่อยครับ พี่เล่นมาจะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับคนดู ทำไมเราไม่เห็นใจพี่บ้างวะ
กบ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 ไพ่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 พร
โอ้โห โอ้โหดูไอ้นี่โดมา อุ้ย ขอบคุณครับขอบคุณนะครับสาม
ลบนะ
โอ้ลบอีกแล้วโอ้ เฮ้ยน้องน้องน้อง น้องมันห้าสิบสองวินแล้วนะเองเองจะลบไปถึงไหนครับเองจะลบเอาโล่เหรอครับเองจะสร้างพีระมิดเหรอจะสร้างหอไอเฟลเหรอครับฮะ มันจะสร้างหอไอเฟลเหรอ โอ้ เบื่อว่ะ น่าเบื่อว่ะแม่ง งอมมาพี่ไม่อยากเล่นแล้วน้อง พี่ท้อแล้วแหละ ไม่เป็นไรครับคนดูแล้วแต่คนดูเลยถ้าคนดูทำแล้วสบายใจอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดสิริให้นะครับ เพราะคนดูพิมพ์คำว่าบวกกันเยอะเดี๋ยวพี่จะเปิดสิริให้ทุกคนนะ หนึ่งสองสามอ่ะ เปิดสิริให้แล้วครับน้อง
กล
เปิดแล้วครับ
คีย์บอร์ดรุ่นไร
คีย์บอร์ดรุ่นอะไรก็รุ่นนั้นแหละ
สุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
บวก สู้ครับเป็นกำลังใจให้
ไม่อยากสู้แล้วครับ
คีย์บอร์ดรุ่นไร
อยากไปเดินปีนเสาไฟแล้วครับ
บวก
สรรพากรลงตรวจเว็บนี้ด่วนโอเลิฟหกร้อยเจ็ดสิบแปดฟีฟ่า
คีย์บอร์ดรุ่นไร บวก
มันไม่มีหรอกครับ
แจกทุกวันวันละหนึ่งร้อยเข้ากาได้
คีย์บอร์ดรุ่นไร
น้อง
จะส่งลิงก์เยทัก
สักกำบอกบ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 บวกครับ
เดี๋ยวบวกให้ให้หมดเลย ไปเว้ยโอไปเว้ย
อุ้ยขอบคุณครับพี่ อุ้ยขอบคุณนะครับสี่วินห้าวิน ก็เป็นสี่สี่สิบหก สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองเป็นสี่สิบเจ็ดเดี๋ยวผมจะบวกวินให้หมดเลยอุ้ยจริงไหมอ่ะคนนี้พูดจริงไหมอ่ะครับคนที่พิมพ์ว่าเดี๋ยวผมจะบวกวินให้หมดเลยอ่ะ อุ้ยปาสี่เจ็ดแล้วก็ดู อ่ะ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไลฟ์ตอนไหนพรุ่งนี้ผมไม่น่าไลฟ์แล้วล่ะครับผมท้อครับ ผมไม่น่าไลฟ์แล้วล่ะครับ ผมจะไม่มาไลฟ์แล้วครับวันนี้วันสุดท้ายครับวันนี้ผมไลฟ์วันสุดท้ายจริงๆคนดู เลิกไลฟ์แล้วครับคนดู ให้อีกพันสองเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงเป้าเฮ้ยเฮ้ยจริงเป้าเนี่ยหยกเฮ้ยน้องหยกจริงเป้า พี่ซ่อมหูฟังแล้วเหรอครับใช่ครับใช่ครับพี่ซ่อมหูฟังแล้วครับ โอ้ดูดิ สุดท้ายก็มีแต่คนโกหก ไม่เป็นไร คนดูครับพี่ขอไปเล่นแมปปั่นจักรยานนะครับงั้นน่ะ พี่ขอไปแก้วินแมปปั่นจักรยานนะครับทุกคน โอเคไหมครับทุกคน ผมผมไลฟ์มาสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วผมขอไปเล่นแมปแมปปั่นจักรยานนะครับ แหกตาดูดิรุ่นอะไรเนี่ยแหกตาดูดิเออ แหกตาดูรุ่นอะไรล่ะครับ รุ่นไหนก็รุ่นนั้นแหละครับไม่ต้องถามเยอะ เบื่อแล้วอ่ะเริ่มเบื่อแล้วอ่ะ บวก
จะบวกหรือจะลบติ๊ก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 กลบอยากได้พร
น่ะเห็นปะ เห็นปะ แล้วแต่เฮ้ยแล้วแล้วแล้วแต่น้องเลยให้พี่ไลฟ์ไปอีกสิบชั่วโมงพี่ก็ไลฟ์ครับ น้องไม่สงสารพี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่วะ ปะโอ ตั้งใจเล่นโอตั้งใจเล่นเว้ย ตั้งใจเล่นหน่อยเว้ยโอตั้งใจเล่นเว้ย ครับ ครับ ไปเว้ยโอไปเว้ยปะ โหกว่าจะได้แต่ละวินปะสี่เจ็ดแล้ว สี่เจ็ดแล้วครับน้องอีกสี่สิบเจ็ดโอ้โห อีกตั้งสี่สิบเจ็ดวิน ไปเว้ยโอไปเว้ยไปเว้ยครับคีย์บอร์ดรุ่นอะไรรุ่นอะไรก็รุ่นนั้นแหละครับน้องมึงไม่ต้องถามเยอะใช่ป่าวว่าคีย์บอร์ดเขารุ่นอะไรอะอยากได้อะไรก็ซื้อรุ่นนั้นครับเออ แม่งเลย ไปเว้ยโอไปเว้ย ฮับ ฮับ บวกเหอะ
วูมาลบ
กูมาลบโอ้ เฮ้ยมันจะห้าสิบวินแล้วนะเว้ยน้อง ถ้าบวกให้หมดต้องโดกี่บาท เดี๋ยวพี่คิดให้ครับ หนึ่งร้อยสองร้อยประมาณสามร้อยก็ได้ลงแล้วครับน้องโดสามร้อยพี่ก็ได้ลงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องพรน้องกบวันนี้
ครับ
พี่มาอโหสิกรรมให้น้องนะครับ น้องต้องอยู่ในนรกนานๆเลยนะครับ
ให้ให้
โอ้โห เดี๋ยวลูกน้องก็ตามไปแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ บวกให้ล้อเล่นลบดีกว่าลูกอีกบ
ให้ป้ามึงไปอยู่ในนรกใครเขาจะไปอยู่ครับไอ้บ้า โอ้ เบื่อว่ะแม่ง เฮ้ยน้องเลิกถามพี่ดีว่าคีย์บอร์ดรุ่นอะไรน้องเลิกถามพี่ดี อยากลงไลฟ์แล้วว่ะแม่งมีแต่คนแบบ
ลบพร
โอ้ยโหบาสบาสบวกให้พี่ดีกว่าบาสสวัสดีครับพี่บาสบวกให้พี่ดีกว่าบาส พี่ส่งงานหนักมากเลยนะน้องน้องบาสพี่ส่งงานหนักมากเลยนะเนี่ยพี่เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย ขอให้มีแต่คนบวกเถอะสาธุ ขอให้มีแต่คนบวกเถอะสาธุ ขอพรจากพระเจ้าก่อนขอพรจากพระเจ้าบวก
มาช่วยแล้วครับ
ช่วยบวกใช่ไหม
บวกครับ
อุ้ยขอบคุณพี่อ่านทำไมครับ อุ้ยขอบคุณครับพี่สิบ win สิบสอง win อุ้ยสิบสอง win อุ้ยสิบสาม win เลยพี่ เป็นสามสิบ สามสิบเก้า win อุ้ยขอบคุณครับพี่ชาย ถูกปะผมคิดถูกปะ เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นสี่สิบเก้าป่ะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิสามเก้าถูกแล้วเออถูกแล้วเออถูกแล้วถูกแล้ว เป็นสามสิบเก้า win
บวกก็บ้าละลบดิ
โอ้ เฮ้ยมันจะเพิ่มเป็นเป็นสี่สิบ win ทำไมวะโอ้ขอบคุณพี่คุณพี่อ่านทำไมด้วยนะครับขอบคุณพี่อ่านทำไมด้วยนะครับ โอ้ขอบคุณที่มาช่วยผมนะครับ อย่างน้อยมันก็ลบไปจากห้าสิบกว่า win นะครับปะ ไปโอไปเว้ยปะเหลือสามเก้านะครับเมื่อกี้พี่ผ่านรอบหนึ่ง ไปเว้ยโอไปเว้ยชิวๆเว้ย เดี๋ยวพี่จะเลิกเล่นบวกลบ win แล้วนะครับพี่ขอสัญญาทุกคนนะครับพอจบไลฟ์นี้พี่จะเลิกบวกลบ win แล้วนะครับพอพี่ได้ลงไลฟ์พี่พี่จะไปหา map เล่นขำๆสนุกสนุกนะ เคไหมครับคนดู เคไหมครับน้องเลิฟ เคไหมครับ ไปเว้ยโอไปเว้ย คนดูถ้าใครพิมพ์บวก พี่จะเปิดสิริให้ยันจบไลฟ์ เอาไม่เอา ถ้าคนดูพิมพ์เขามาบวกพี่จะเปิดสิริให้ยันจบไลฟ์เอาไม่เอาบอใบไม้วอแหวนกอไก่ อ่ะจัดมาครับ สวย ทำดีน้อง ทำดีดีต่อใจมากทำดีครับปาเดี๋ยวพี่จะเปิดให้นะครับเองพิมพ์ดีๆนะ อ่ะ
บวก
เออ
บวก
ถ้าเองพิมพ์ว่าบวกจะมีคนมาบวก
ไปเว้ยโอไปเว้ย
ปะ
บวก
เดี๋ยวเองรอดูเลยโดต่อไปบวกแน่นอน
บวก บวก
ครับ
คีย์บอร์ดรุ่นไร
คีย์บอร์ดรุ่น Logitech ครับน้องน้องจะถามอะไรนักหนาวะ
ไปเว้ยโอไปเว้ย ไปเว้ยโอไปเว้ย
เออไปเว้ย
คีย์บอร์ดรุ่นไร ไปเว้ยโอไปเว้ย
ลบนะ ฟังเพลงก่อนพ่อแม่ช่วยผมทีได้ไหมมองดูก็ดีได้ไหมจะฟังเงผมที
คีย์บอร์ดรุ่นไร บวก คีย์บอร์ดรุ่นไรกบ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 
ขอบคุณครับขอบคุณพี่บาสด้วยครับ
บวก
แล้วแต่พี่บาสเถอะแล้วแต่แล้วแต่เธอทำนิสัยอย่างเงี้ย
คีย์บอร์ดรุ่นไร ไปเว้ยโอไปเว้ย คีย์บอร์ดรุ่นไรกบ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 
เขามีแต่บวกกันไอ้นี่ก็จะลบอย่างเดียวเลย
สัมอรมาลบวินดิ
มันติดลบเยอะแล้วเนี่ยเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยฮะ
บวก
พี่แหกตาดูดิเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คีย์บอร์ดรุ่นไร คีย์บอร์ดรุ่นไร คีย์บอร์ดรุ่นไร
เบื่อว่ะแม่งถามแต่คีย์บอร์ดรุ่นไรก็บอกว่า Logitech
ไปเว้ยโอไปเว้ย คีย์บอร์ดรุ่นไร
รุ่นโลจิถวยหัวเค้ก
บวก
คีย์บอร์ดรุ่นโลจิถวยหัวเค้ก
ไปเว้ยโอไปเว้ย กบอะโวคาโด
ถามอยู่นั่นน่ะเนาะ
คีย์บอร์ดรุ่นไร
ไปไอคีย์บอร์ดรุ่นอะไรปะปิดสิริแม่ง ปะ พี่โอว่าไงครับน้องเลิฟว่าไงครับ ปะโอ้โหไลฟ์มาชั่วโมงนึงแล้วยังไม่ได้ลงไลฟ์เลยวะ คืออะไรวะไลฟ์มาหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ลงเลยเหรอวะโอ ปวดขาว่ะแม่ง ปะสามสิบเก้าปะสามเก้า
ลบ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 พรกับพรกบพระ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 บาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมาราช
ขอให้เจริญเจริญนะครับปาเมื่อกี้พี่ผ่านรอบหนึ่งเป็นสามสิบเก้าแล้วก็ลบอีกสองวินก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ เซ็งวะ
ไอแม่ทิศทอควินควิวควินควิน
เออ อะไรอ่ะคืออะไรเหรอครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณที่บอกวินให้นะครับ บวก
คีย์บอร์ดรุ่นไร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 ไอบวกเอแต่ปิดสิริลบลบ
คีย์บอร์ดรุ่นอะไรรุ่นหมาถาม คีย์บอร์ดรุ่นหมาถามครับเออก็ลบไปเลยอยากลบก็ลบไปพี่ก็จะไม่มาให้เห็นหน้าแล้วจำไว้เองจำคำพี่ไว้ไม่เห็นพี่ไรแล้วไม่ต้องมาโอดโอย ไม่เห็นหน้าพี่แล้วไม่ต้องมาโอดโอยนะครับสี่ร้อยกว่าคนที่อยู่ในห้องเนี้ยไม่ต้องมาโอดโอยกัน เป็นคำสั่งเสียสุดท้ายของพี่นะครับ วินพี่ครบเมื่อไหร่พี่บิดลงเมื่อนั้น วินพี่ครบเมื่อไหร่พี่บิดเมื่อนั้น วัก
คีย์บอร์ดรุ่น Logitech จี สองร้อยสิบสาม ครับ
โอ้โห
คนที่ถามจบนะ
เออใช่
บวกนะจากกบเบสเฟรน
อุ้ย อุ้ยพี่หวัดดีเสียกบเบสเซนอุ้ยพี่อุ้ยหวัดดีเพื่อนอุ้ยอันนี้เป็นเพื่อนแม่ผมนะครับคนนี้ครับเป็นเพื่อนแม่ผมของจริงนะโอ้ขอบคุณนะครับเสีย สามเก้าเลยเว้ยสามเก้าเลยเว้ยอุ้ยขอบคุณนะพี่กบเบสเฟนเสีย ขอบคุณที่ใจดีบวกให้นะครับ มันบื้อกันครับไอ้พวกถามชื่อว่าคีย์บอร์ดรุ่นอะไรอ่ะมันบื้อมันงัวแถวบ้านเรียกงัวครับถ้ามันแปลไม่ออกคำว่างัวแปลว่าอะไรก็ตามนั้นน่ะก็ปล่อยมันแปลไม่ออกอยู่อย่างนั้นน่ะ ครับ ไปเว้ยสามแปดวินเลยเว้ย ผ่านรอบนี้สามแปดแล้วครับก็ดูครับ ครับ ปะสามแปดวิน บวก
ฮีเกาเกาฮีเกาคู เอ ไอ เกาฮีฮีเกาเกาฮีเกาคู เอ ไอ เกาฮี
สามเจ็ด ปะ เฮ้ยน้องน้องน้องคนเนี้ยที่โดภาษาอย่างเงี้ยโดดีๆหน่อยเดี๋ยวมันบินโดดีๆหน่อยครับ เองโดดีๆหน่อยพี่ขอร้องได้ไหมเองเป็นอะไรเองเป็นโรคเหรอครับ เหมือนเอ๋ออะ ดูให้มันดีๆเป็นผู้เป็นคนหน่อยครับอย่าติดตลก
ลบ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 กบกบพรพรจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล้านพาลัยรัชกาลที่สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องดูดีดีดีเฮ้ยอย่าพูดถึงรุ่นใหญ่รุ่นโตดีคนดู ไป ไปเว้ยโอไปเว้ย อัพ ไปเว้ยโอไปเว้ย ไปเว้ยโอ
พี่ไม่ไปเที่ยวในรอคะบวก
พี่ไม่ไปเที่ยวไหนหรอครับบวกเขาขอบคุณครับขอบคุณครับน้องเตยพอดีพี่แบบว่า พี่พักนะครับปีนี้ใบเตยพี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ใบเตยพี่ขอบคุณเรามากๆเลยนะ โอเคไหมน้องเลิฟโอเคไหมครับน้องเลิฟ
และเองคิดว่าจะมีคนโอดโอยาเองรอห้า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 
มันไม่มีคนช่วยผมผมก็ไม่ได้ร้องโอดโอยครับ ผมก็ไม่ได้ร้องโอดโอยครับก็ไม่เป็นไรก็เห็นผมวันนี้วันสุดท้าย ก็เห็นผมวันนี้วันสุดท้าย ก็ไม่เป็นไรก็เห็นผมวันนี้วันสุดท้ายไง แค่นั้น ท้อว่าแม่ง มีแต่คนแบบว่ารังเกียจเดียดฉัน มันไม่มีคนช่วยหรอกครับพี่มันไม่มีคนช่วยหรอกครับ
บวกเอครับพี่ชาย
ขอบคุณครับ
เอ ไอ เกาเกาฮีเกาคู เอ ไอ เกาฮีฮีเกาคู เอ ไอ เกาฮีเกาเกาฮี
อ่าขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องที่บอกวินให้นะเออดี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 มากเลยครับน้อง ดีมากเลยเป็นตัวอย่างที่ดี
บวกครับ
บวกครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เว้ยสามสี่แล้วเว้ยคุยไปคุยมาสามสี่แล้วเว้ยคุยไปคุยมาสามสามสี่วินแล้วเว้ย
ลบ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 พระบาทสมเด็จพระจุลเอกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์
ขอให้ทรงพระเจริญครับขอให้ทรงพระเจริญครับไป ไปโอเว้ยทีมต่อเว้ยทีมต่อเว้ยโอไปเว้ยเออไปเว้ยน้องเลิฟไปเว้ย ไปเว้ยครับ เหลือสามห้าวินแล้วคนดูเหลือสามห้าวินแล้วครับ อีกสามสิบห้าวินครับเดี๋ยวเหลือศูนย์ปุ๊บพี่ลงเลย เอางี้ไหม เรามาใช้การนางฟ้ากันเดี๋ยวเหลือศูนย์วินพี่ลงเลยโอเคป่ะคนดู โอเคไหมครับเดี๋ยวเหลือศูนย์วินพี่ลงเลยนะโอเคไหม โอเคไหมน้องเลิฟ ไปเว้ยโอเออไปเว้ยน้องไปเว้ยโอเคไหมครับเดี๋ยวเหลือศูนย์วินพี่ลงเลยนะ ไม่อะไรครับเองขี้โกงอ่ะเองลบอย่างเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่เล่นครบเหลือศูนย์วินลงเลยนะโอเคปะ อีกอีกสามสิบสี่วิน ครับ ไปเว้ยโอเออไปเว้ยน้องโอ้โหไลฟ์มาชั่วโมงหนึ่งแล้ววะ โคตรนานชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาที มันเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ บวก
ฮีเกาเกาฮีเกาเกาฮีฮีเกาเกาฮีเกาเกาฮี
อ้าม ดีมากน้องที่บอกวินให้พี่ขอบคุณครับ อ้าม เขาเรียกว่าฝืนครับเขาเรียกว่าฝืนโชคชะตาเขาเรียกว่าฝืนโชคชะตา เขาเรียกว่าฝืนโชคชะตาครับ ไปเว้ยโอไปเว้ย อ้ำ วิเอ้ากดผิด ปะ เหลือสามสิบ สามสิบสองนะครับคนดูเหลือสามสิบสองวินนะครับคนดูพี่เหลือสามสิบสองวินแล้วนะ แป๊บนึงนะครับมันค้างเลยอ่ะ เอ้า ผิดพลาดเชื่อมต่ออีกครั้งเอ้า เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยแมปเป็นไรอะน้อง แมปเป็นไรวะ แป๊บนึงนะครับคนดูแป๊บนึงนะครับ ไปเว้ยโอไปเว้ยโอเคครับน้องโอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับคนดูเดี๋ยวขอเข้าแมปใหม่ก่อนนะเฮ้ยแมปมันเป็นอะไรวะ โอ้ มาเดี๋ยวพี่เล่นแมปนี้ก็ได้ครับคนดูเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่เล่นแมปนี้นะ โอเคไหมครับคนดูเดี๋ยวพี่เล่นแมปนี้นะครับโอเคไหมครับคนดูทุกคน ครับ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  ไปเว้ยโอไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ผมบอกแล้วผมจะไม่บิดคนดูนะครับผมจะไม่บิดคนดูนะ ผมบอกแล้วนะครับว่าผมจะไม่บิดคนดูแม้แต่คนเดียวนะครับ ไปเว้ยโอไปเว้ยเออไปเว้ยน้องชิวไปเว้ย
บวกบวกวิกฤตการรศหนึ่งร้อยสิบสองคือเหตุการณ์ที่ไทยต้องยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่โขงเงฝรั่งเศส
วิขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับความรู้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่บวกวินให้ด้วยนะขอบคุณน้องมากเลยนะครับน้องชาย ปะ ปะ ไปเว้ยโอไปเว้ยชิวชิวชิว รดน้ำสงกรานต์แม่กบยังคะอุ้ยแม่พี่แม่พี่ไปเที่ยวอะดิ แม่พี่เขาไปเที่ยวอะครับ แม่พี่เขาไปเที่ยวอะดิน้อง ไปเว้ยโอไปเว้ยครับ ครับ ครับ คีย์บอร์ดรุ่นอะไรน้อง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 จะถามเลยนักหนาวะฮะจะถามอะไรกันนักหนา คีย์บอร์ดรุ่นอะไรอะ บิดแม่งเลยบิดแม่ง